สวัสดีครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชม ซุ้มถ่ายรูปนะครับ เป็นรูปหัวใจแบบเอียงนะครับ อันนี้ก็ ทำจากไม้ไผ่นะครับ นี่พามาชม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเอ่อ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจ หรือว่ามีแหล่งท่องเที่ยวโรงแรมรีสอร์ทก็ โทรเข้ามา สั่งซื้อได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ทำจากไม้ไผ่นะครับ อันนี้ก็กันฝนได้ครับ ก็เราจะมุงจากแล้วก็มีหญ้าคา นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราใช้ไม้ไผ่ที่แก่และ แข็งแรงนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะผุ ใช้ได้หลายปีเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอ่อถ้าท่านผู้ชมท่านไหน ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารและ สิ่งดีๆที่เราจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ก็ขอบคุณครับ นะครับ